เองครับตอนเด็ก
ตอนเด็กๆกับเป๊กบอกรัก
แต่งให้แม่ใช่ไหม
แม่
ๆแต่งแต่งให้แม่
แต่งให้แม่
ก็เวลาบอกรักแม่แม่เราก็จะถามแม่ก่อนแม่รักแม่รักเทคกี้ไหมครับเนี่ยต้องพูดไม่ชัดด้วย
เป็นแต่เด็ก
ไม่เราก็เป็นเราอยู่แบบ แม่แม่แม่
ได้แม่รักเทคกี้ไหมครับแม่ก็จะบอกแม่ก็รักลูกนะรักมากมายที่สุดรักแค่ไหนรักมากมายที่สุดในโลกชีวิตจักรวาลบอลโลตอเซสวิชแกนเซเว่นโอทูเลยแหละ
อันนี้ใครพูด
แม่พูด
แม่พูดก่อน
แม่พูดก่อน
เอาแม่เป็นคนพูดก่อนเหรอ
อ๋อ ไม่ไม่เราพูดเราพูดเอ้ยไม่เราไม่รู้อ่ะมันมาได้ไงก็ไม่รู้แต่มันก็มันมันมีแล้วอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะมีเลยแหละเลยเหรอคือเราเป็นประโยคคำถามกับ
บอโรโดชี
บอกเล่าแบบ รักมากมายที่สุดของโลกชีวิตจักรวาลบอลโลตอเซสวิชเซเว่นโอทูเลยเหรอ ก็ตอบว่ารักมากมายที่สุดของโลกชีวิตจักรวาลบอลโลตอเซเลยแหละอย่างเงี้ย ครับ
ว่างเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเลย